สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ชะมดกับคุณพ่อบ้านพามาดินเนอร์นอกบ้านนะคะ จะพามาชิมอาหารตุรกี ร้านที่ชะมดมานะคะ จะเป็นร้านริมทะเลนะคะ แต่ว่าตอนนี้พระอาทิตย์ตกดินไปแล้ว ตลอดทางไปยาวไปนะคะ จะเป็นร้านอาหารหมดเลย แล้วก็เอ่อจะมีเหมือนแบบเป็น coffee shop ด้วย หลังจากที่เราสั่งอาหารไปแล้วนะคะ เขาก็จะเอาเมเซ่มาเสิร์ฟ เมเซ่เนี้ยคือเป็นฟรี
It's included.
จะมีเป็นโยเกิร์ตนะคะ แล้วก็เป็น
Yogurt mint, and then that's tomato and chili.
มะเขือเทศกับพริกแดง แล้วก็เป็นเนยสด
Butter. And balloon bread.
เป็นขนมปังนะคะ จะเป็น
Watch.
บอลลูน
Sometimes steam. It's super hot.
ตอนนี้อาหารก็มาถึงแล้วนะคะ เอ่อเขาเก็บเมเซ่ไปเรียบร้อย ของคุณพ่อบ้านจะเป็น
Izgara.
Izgara
Meatball.
Meatball เอ่อ Köfte
Huh?
จะเป็นลูกชิ้นเนื้อย่างนะคะ แล้วก็จะมีข้าวให้ มี chips แล้วก็มีสลัด ส่วนของชะมดเป็น Tavuk şiş จะเป็นคล้ายๆกับของพ่อบ้านเลยนะคะ จะเป็นไก่ข้างใน แล้วก็จะมีแผ่นห่อให้แผ่น wrap มี chips แล้วก็ข้าวแล้วก็สลัด เดี๋ยวขอตัวไปดินเนอร์ก่อนนะคะ ตอนนี้ก็หมดเรียบร้อยนะคะ มีแผ่น wrap เหลือ ไม่ไม่ได้ไม่ได้เหลือนะ ตั้งใจเหลือ จะเอาไปฝากหมาที่บ้าน <laughs> ให้คุณพ่อบ้านพอนะคะ เอาไปฝากลูกน้อยที่บ้าน
When we come back, just do it up the strip so you can see all the lights, honey. That's nice.
ตอนนี้ก็ออกมาเดินย่อยกันนะคะ ตรงเนี้ยพอไปข้างหน้าจะเป็นท่าเรือนะคะ คนจะออกมาเดินเยอะนะคะ ช่วงนี้เพราะว่าอากาศจะไม่ค่อยร้อนแล้ว พระจันทร์เกือบเต็มดวงด้วยนะคะคืนนี้ นี่นะคะ ตลอดแนวจะเป็นร้านอาหาร ยาวไปถึงร้านที่ชะมดนั่งเลย แล้วก็ตรงนี้จะเป็นทะเลนะคะ เลยไปฝั่งนู้นจะเป็นชายหาด
You give paw? Oh, this paw? This paw, piglet? Been good girls. Oh, two piece for you, sis. Two piece for you. Big piece for you. Oh. Another piece for Sarah. She's got this bit. This one. Mm, Bonnie.
No, no, eat it. เอาบนนี้เอา